ค่ะ 1.2e ปี 19 นะคะ นี่เปิดประตูรอไว้เลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตรีวิวในตัวเต็นท์นิดนึงนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าเก่ารักษารถดีมาก ภายในข้างหน้าเบาะยังแน่นปักๆอยู่เลยนะคะ ไมล์แท้1,000,000%แน่นอนค่ะ ดูได้เลยข้างหลังลูกค้าเก่าแทบไม่เคยได้นั่งเลยค่ะ เบาะยางนะคะ กับแม็กยังใช้ได้อีกยาวๆเลย ข้างหลังไม่ต้องพูดถึงโก๊กถึงแก๊สไม่มีแน่นอนค่ะ ไมล์แท้1,000,000%แน่นอน ไมล์8,300 กว่ากิโลเองนะคะข้างหน้านะคะ นี่ book service ครบค่ะ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะคะ เครื่องโคตรนิ่งเลยค่ะ ดูคันเดิมๆซุ้มเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆเพจเนี่ยค่ะยังอยู่เลยค่ะ แสดงว่าไม่เคยโดนทิ่มหรือโดนกระแทกอะไรมาเลย สติกเกอร์ตามอกยังอยู่นะคะ ซื้อสดกำเงินมาเลย 319,000 บาทนะคะ ถ้าซื้อผ่อนเครดิตดีกำเงินมาเลย 14,000 บาท ผ่อนเดือนละ 6,234 บาทนะคะ 6 ปีต่อเดือนค่ะ ยางยังใช้ได้อีกกันยาวๆไปเลยค่ะ โหไมล์โคตรน้อยเลยค่ะ 8,300 กว่ากิโลเลยค่ะ ไมล์แท้1,000,000%แน่นอน ท้าให้เอาเลขทะเบียนไปเช็คเลขไมล์เลยค่ะ ว่าแท้1,000,000%ค่ะ ไม่จกตาแน่นอนค่ะ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะคะ โคตรประหยัดน้ำมันเลยค่ะอันนี้ อย่าลืม ถ้าพร้อมซื้อจริงโทร 0994477051 ค่ะ เต็นท์ของเราอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีค่ะ มาง่ายมาก เพียงกด Google Map พิมพ์คำว่ารถบ้านโลมาน้อย เป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะมาหาโอเล่ถึงที่นี่เลยค่ะ มาง่ายมากค่ะ ไม่ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาไทยค่ะ ง่ายๆค่ะ ใครๆก็สะกดง่ายนะคะ รถบ้านโลมาน้อยนี่ book service ครบค่ะน็อตไม่มีขยับข้างหน้าไม่ขยับข้างหลังก็ต้องไม่ขยับยางอะไหล่ครบถ้วนซีลแดงๆเนี่ยค่ะ เดิมเลยค่ะ แสดงว่าไม่เคยโดนชนหรือโดนกระแทกอะไรมาเลย ดูได้เลย ปิดแล้วไม่ให้ดูค่ะนี่ก็สวยเลย ประหยัดน้ำมันมากค่ะ ขอบอก 0994477051 ค่ะ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้โอเล่ด้วยนะคะ ที่เต็นท์ของเรามีรถให้เลือกหลายยี่ห้อนะคะ ลูกค้าสามารถถามโอเล่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ 0994477051 ค่ะ บ๊ายบาย